บอกเลยนะวันนี้นะตื่นเต้นตาตึงเปิดตัวไม่เหมือนใครนะบอกว่าวันนี้เตรียมตัวส่งมอบอีก3คันแล้วนะจ๊ะบอกเลยว่าอนุมัติปั๊บรับรถเลยบอกว่าเซลล์นี่คือปลื้มอิ่มปลื้มใจมากเลยนะรถที่นี่ออกง่ายออกทุกอาชีพเลยนะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดีๆเอาไปใช้งานอยู่บอกเลยว่า แต่คันนี้ก็แจ่มหรือว่าคันนี้คันนู้นก็บอกว่าแจ่มมากนะครับผมจะขอพารีวิวดูนิดๆหน่อยๆก่อนละกันนะครับก่อนที่จะรีวิวขออนุญาต รีวิวชื่อตัวเองก่อนนะเมื่อกี้ลืมเลยนะครับผมนะสวัสดีครับวันนี้เจอกับเซลล์ปายวาซ่านะครับบอกเลยว่าวันนี้นะมาเจอกันที่สาขาชลบุรีบ้านเก่าซอย12นะครับผมนะบอกเลยว่าเตรียมตัวกำลังตื่นเต้นอยู่นะเพราะเพิ่งจะทำรถส่งมอบเสร็จนะอาจจะลิ้นรัวๆบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าวันนี้ตื่นเต้นมากเลยรถอนุมัติมา3คันส่งมอบไปเลย3คันนะลูกค้าครับนะไม่ว่าจะเป็น Toyota Hilux Revo หน้า Rocco ตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัว 2.4 เป็นเกียร์ออโต้เป็นตัวท็อปสุดของ 2.4 เลยก็ว่าได้ตัวนี้เป็นเรียกว่าสีเทาดำและที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวหน้า Rocco เรียบร้อยแล้วตัวนี้หน้าเขาขายดีมากทุกคนหน้าคือแบบว่าออกมานี่คือดีไซน์ว่าไม่ได้บูลลี่เหมือนตัวหน้า gen แรกนะครับผมว่าตัวนี้บอกเลยลูกค้าถามหาเยอะมากแล้วก็ปล่อยรถเยอะมากเลยสำหรับ4ประตูเกียร์ออโต้วันนี้ลูกค้าถามหาแบบเฮ้ยพี่เกียร์ออโต้วันไหนจะมานี่บอกเลยว่าถามหาปุ๊บส่งมอบปั๊บเลยนะครับผมบอกเลยว่ารีบโอนจองมานะถ้าเกิดลูกค้ายังอยากได้อยู่นะครับผมเนาะ หรืออาจจะเป็นอีกเฉดสีหนึ่งนะตัวนี้เป็นตัวสีบรอนซ์เงินเป็นตัว 2.4G เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับลูกค้าที่บอกว่าไม่ชอบสีเทาอยากได้สีวันนี้แบบเข้าทุกโฉลกอะไรอย่างเงี้ยรักษาดูแลง่ายๆคันนี้ก็แนะนำเลยนะครับผมสำหรับ 2.4G สีบรอนซ์เงินคันนี้นะบอกเลยว่าออกรถไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทที่สำคัญจ่ายค่างวดให้ล่วงหน้า3งวดเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าต้องออกรถกับที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์นั่นเลยนะครับผมนะ และรถคันนี้บอกเลยว่าเจ้าตลาดนะครับผมมาแบรนด์เจ้าตลาดวัยรุ่นสร้างตัววัยรุ่นสร้างอาชีพนะวันนี้บอกเลยว่ามาออกรถทำกินกับเราอีกแล้วนะสำหรับ isuzu D-Max 2020 รถคอกเพลาลอยคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าไม่ได้ใช้เงินออกรถเลยสักบาทและที่สำคัญจ่ายค่างวดล่วงหน้าให้ลูกค้าอีก3งวดทุกคนใครที่บอกว่าอยากได้แต่ว่ายังไม่อยากผ่อนงวดนั้นรีบโอนจองเข้ามาเดี๋ยวเราทำโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับผมนะสำหรับรถ3คันนี้บอกเลยนะที่ใครกำลังซีเรียสเรื่องรถมือสองนะทุกคนใครที่กำลังซีเรียสเรื่องรถมือสองเรื่องดอกเบี้ยเอ่ยหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆเอ่ยนะวันนี้บอกเลยว่าดอกเบี้ยของรถมือสองอยู่ที่ 1 บาท.99 สตางค์เท่านั้นเองนะครับผมนะสำหรับลูกค้าที่กำลังซีเรียสเรื่องดอกเบี้ยอยู่นะจ๊ะรถมือสองแพงรถมือสองอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะบอกเลยว่าวันนี้นะโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆเลย 1.99% เท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษอยากได้ดอกเบี้ยถูกต้องรีบโอนจองเข้ามาได้เลยนะเพียง699 บาทสำหรับสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีของเซปายนั่นเองนะจ๊ะบอกเลยว่า ดอกเบี้ยพิเศษไม่พอจ่ายค่างวดล่วงหน้าให้อีก 3 งวดลูกค้าเอ้ยบอกเลยว่าโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆรีบโอนจองเข้ามา699 บาทนะจ๊ะสำหรับเซปาวาซ่านคลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะจ๊ะและบอกเลยว่าไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่จังหวัดไหน จังหวัดเหนือจังหวัดใต้จังหวัดตะวันออกตะวันตกบอกว่าเราก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ฟรีที่เรื่องอนุมัติผ่านแล้วก็ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าลูกค้าไม่ได้เห็นรถแต่บอกเลยว่าส่งรถเชื่อสิว่าลูกค้าถูกใจรถของเราแน่นอนนะครับผมเนาะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ2สาขาของเราสาขาแรกอยู่ที่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับผมนะบอกเลยว่าใครไปไม่ถูกนะบอกว่าอยู่ทางติดตลาดโรงเกลือพรมแดงของเรานี่เองนะจ๊ะสาขาใหญ่มีรถให้เลือกมากกว่า400คันเลยนะครับผมนะ และสาขาที่เซลปายรีวิวอยู่นี่นะ อยู่ที่ บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดีๆก็อย่าลืมนึกถึงสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีกับเซปาบาซ่านั่นเองนะครับผมนะวันนี้บอกเลยว่าดอกเบี้ยถูกมากๆเลยนะจ๊ะอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook เอ่ย Instagram เอ่ยYouTube อย่างเนาะ TikTok เนาะก็บอกว่าติดตามให้ครบให้ครบว่าสั้นให้ทุกช่องทางเพื่อให้พลาดข่าวสารเด็ดๆใหม่ๆนะจ๊ะแล้ววันนี้เซปาวาซ่านขออนุญาตลาตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ จุ้ย
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ